สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง KPRZ นะครับผมกับในเกม Limbus Com ไม่ใช่ Limbus Game นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการสู้กับ Lei Heng นะครับผมเป็นบอสใหม่ในเกมนี้ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยโอเคโดยที่วิธีการไปสู้ทำยังไงก็คืออย่างแรกเลยเราก็หา portal กระจกนะผมมันจะเกิดทุกๆ 30 นาทีนะครับผมมันจะอยู่ขอบ map นะใน 4 มุมไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วผมก็มาดูวิธีการสู้กับ Lei Heng นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเราต้องเลือกเกรกอร์นะครับผมลาแมนชาแลนด์เท่านั้นนะครับผมผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเนี่ยจะสู้ได้ไหมแต่ที่ผมเลือกเกรกอร์มาเพราะว่ามันมี sustain สูงนะครับผมซึ่งมันมีอมตะแล้วก็ stagger นะไว้นะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยฮิวไม่ต้องพูดมากอะไปดูกันในเกมนะครับก็ ดูตามไปก็ได้นะครับผมว่าวิธีการตีเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็จะพยายามอธิบาย
아 따 늦 었네. 심심해서 좀 놀고 있 었 어.
ละกันนะครับผมว่าอันไหนควร crash อันไหนไม่ควร crash อันไหนควรเข้าไปตีนะครับผมโอเคครับ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลาเต้นรำแล้ว เริ่มมากดโล เอ้ยแล้วแต่คนอ่ะคนเริ่มมากดโล ม่วง ฟ้าเอ้ยน้ำเงินพูดผิด เราไม่ใช่น้ำเงินครับโอเคแล้วเราก็เข้าไปตี1 2 3 1 2 3อีกครั้งนึงครับ1 2 3แล้วก็ถอยมาเอาแค่นี้พอ ม่วง ปึ๊บฟ้า เราเข้าไปตีครับ1 2 3 1 2 3โอเคให้ครบ4 5ก็ได้ครับ จะได้แคสง่ายๆหน่อย ฟ้าแล้วก็ม่วงโอเค1ตีไปแล้วก็ได้ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ถอยมา กดโลไปแล้ว มันแชฟน้ำเงินไปแล้วแล้วก็ม่วงครับผมโอเค ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถอยมา ม่วง น้ำเงินเข้าไปตี ปึ๊บปึ๊บ1 2 ครบ30แล้วก็กด3ไปเลยก็ได้ครับ ยังไงเราก็ชนะแล้ว ปึ๊บ เห็นไหมเพราะเรามี sanity 4 5ครับมันไม่มี โอเค ถอยมาครับ โอเค อ่าฮะ โอเคแบบ phase ละประมาณสัก 1,800 มันจะแบบ
에헤,
phase นะครับผม
그만 처박을 못하냐?
ประมาณนั้นเหมือนที่เห็นเมื่อกี้เลย
시방 큰 거 하나 쏘다
phase นี้เราควรจะระวังอะไร
이 자식 흔들지 말아 야.
ก็คือ มันจะใช้เหรียญแดงครับผมซาเวจไทเกอร์แล้วก็ เหรียญเขียวไม่รู้ชื่ออะไรลืม อ๋อมันเป็นไทเกอร์ปกติก่อนโอเค ก็บ้าแล้วไอ้ชื่อท่าแล้วผมลืมโอเคแล้วก็มันจะใช้ฟ้าเราแพ้ไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บเราแพ้รอบนึงครับ ปึ๊บ เอ้าอันนี้เราแพ้เพราะว่ามัน 5% เรา stagger ไม่เป็นไรครับเรา stagger ไม่เป็นไรโอเค ปึ๊บ มันจะใช้แดงออ reload ก่อนกระสุนหมดโอเค ถ้าแรงเนี่ยเราหลบอย่างนี้แรงปึ๊บ เขียว ฟ้าอะไรก็ได้ครับ เราก็กดไปเลย โอเคมันจะเหลือไม่ใช่ฟ้าสิผมชอบเรียกฟ้าเอาไปว่าน้ำเงินกับม่วงครับผม โอเคน้ำเงินกับม่วงเรา cast ได้นะครับแล้วก็ท่าเคาน์เตอร์มันสีฟ้า อันนี้เรา cast ไม่ได้ครับ ม่วงเรา cast ได้นะแต่ผมไม่ cast ครับแล้วเขียวโอเค เนี่ยเคาน์เตอร์เห็นไหมเนี่ยเคาน์เตอร์ครับ โอเคเราใส่มาครับ ไม่ต้องไปสู้ออกมาละ ม่วงเรา cast ได้อันนี้แต่ผมไม่ cast แดงแล้วก็เขียวครับ แล้วเราก็ใช้ skill 3ไปเลย เนี่ยสลับแค่2 3เนี่ยครับ1ไม่ต้องใช้ครับ ปึ๊บ 1,500โอเค ม่วง cast ได้ครับเราไม่ cast ปึ๊บ แล้วเขียวปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็ถ่ายมาครับ อันนี้เราแคสต่อได้แต่ผมไม่แคส เดี๋ยวมาเยอะกว่าครับเราไม่อยากเสี่ยง แล้วก็แดง แดงนะเพื่อน แล้วก็สมหมดวะผมก็นั่นหมดครับโอเคใช้ไปเลยก็ได้ ก็สมมาหมดครับประมาณ โอเค ปึ๊บ โอเคครับแล้วก็ออกมา มันก็รอคูลดาวน์กันนะโอเค ไม่ใช่กระสุนหมดหรอกมันไม่ใช่ครับประมาณ ม่วงเขียวแพ้เลย ปึ๊บปึ๊บ ถอยมา ไม่ต้องเสี่ยงครับไม่ต้องเสี่ยง อ่าฮะ ปึ๊บ เขียว ปึ๊บปึ๊บ skill 3แพ้เลย เอามันแพ้ไปโดนไม่เป็นไรครับ พยายามแพ้ให้โดนครับผมเพราะว่าซาเลตี้มันจะได้ลบ โอเคแต่เมื่อกี้มันแพ้ไปโดน ม่วง แดงไม่เสี่ยงครับอันนี้ แล้วก็ แพ้เลยครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตัวทีมหาแล้ว เนี่ยเล่นแบบนี้ safe นะครับผมว่าเล่นแบบนี้ safe สุดโอเค ฟ้าอุ้ยเวละ โอเคแล้วก็แดง ม่วงแล้วก็แดงนั่น เร็วเพื่อนม่วงโอเค แล้วก็ ฟ้า เรารอไปซีก่อนนะครับโอเคแดง รอไปให้เขียวรอบหนึ่งโอเคครับผมแล้วก็แพ้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ -29โอเค คราวนี้มันก็จะทอยหัวไม่ขึ้นแล้วเราก็จะแคส ชนะ ประมาณนั้นแต่นี่อย่าไปเสี่ยงครับ เขียวก็อย่าไปเสี่ยงแล้ว ม่วงก็แค่ได้แล้วโอเคฟ้า มันจะทอยหัวไม่ขึ้นแล้วครับโอเค ปึ๊บ ไปมา ไม่ต้องไปรีบครับไม่ได้มีเวลาจำกัดนะ โอเค ม่วงแดง ฟ้าก่อน แดงยังเลย รอก็ได้ครับเนี่ยถ้ามันไม่ใช้โอเค อันนี้นานไปแล้วเรารอมาเลเซียคูดาวใหม่ครับผมม่วง เดี๋ยวโอเคเราเข้าไปแค่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ คำถามได้ไหม พาราตี้37โอเคครับ แดง เดี๋ยว ครับผม ลืมโทษ แล้วก็ใช้เหรียญแคสไปเลยครับไม่ต้องมาตีผมนะเพราะผมมันเสี่ยงเกิน ม่วงโอเค วิ่งอย่างนี้ครับง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องมาสู้กับมันนะ เขียว ฟ้า แล้วก็ รอมันรอมาครับผม ม่วง น้ำเงิน แดง เขียวไหม โอเคได้แล้วครับ ความจริงอะเราต้องให้มันแคสโดนแต่ผมแคสไม่โดนนะผมไม่เป็นไร พยายามแคสท่าม่วงแล้วก็ท่าฟ้า แล้วก็น้ำเงิน เนี่ยอันนี้แคสได้แต่ผมไม่แคสเก็บไว้หน่อยไม่อยากเสี่ยงครับแต่มาแคสไม่โดน รอมาครับรอมัน แดง เดี๋ยวไหมเดี๋ยวโอเคเข้าไปแคสเลย ปึ๊บ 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 4-5ครับเราเข้าไปตีนะครับ นะครับแล้วก็ยับไปเลย แต่เมื่อกี้เราควรจะยัดให้เร็วกว่านี้ครับผมเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะเมื่อกี้ถ้ามันงัด ไอ้ skill แดงขึ้นมานี่จบเลยครับ197โอเคครับ ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก1,000ผมไม่แน่ใจว่า1,000เนี่ยอันนี้ผ่านหรือยังนะครับผม แต่น่าจะผ่านแล้วนะถ้าประมาณ1,000อย่างเงี้ย เพราะว่าท่านี้เป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วครับเพราะว่าหลบยากมากท่าแดงมัน โอเคฟ้า อุ้ย เวลาทุกคน อุ้ยเวแล้วผมแพ้ไม่โดน เนี่ยโอ้โห เราควรจะมา save กับ phase นี้ครับผมแจ็คเกอร์ เห็นไหมมันเริ่มมาแล้วหลอด ฟ้าโอเค โอ้มันแพ้ไม่โดนครับแต่มัน4-5นาทีอันนี้ระยะละ แต่1,065น่าจะได้แล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวผมลองอันนี้ดูนะครับผม ลองให้มันใช้ค่าแรงโอเค แล้วก็เราจะไม่ตายนะครับผมเพราะว่าเกกอมี passive เป็นอมตะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนของ
여기까지
Lei Heng
것도
เปิดตั้มวิธีการสู้ใน Limbus Game อัปเดตนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้ามีอะไรก็ดูไปเถอะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ